อันนี้จะเป็นถ้ำพระเจ้าอู่ทองถ้ำนี้ความสวยเยอะ
ความไหนถ้ำเนี้ยเหรอ
อ่าฮะ
ข้างหลังนั้นไปไหนอะ
ไม่ได้ไปครับก็ไปขึ้นไปไหว้พระได้
นี่ไงมัน มีรูไปต่อนะ
มันขึ้นไปได้ครับแต่ มันตัน
ตันเหรอ ไปไหนต่อดี ลิงทำไมมันไม่กล้าเข้ามาในเนี่ย
มีคนคอยไล่ นั่นไง
ไหน
ที่ตีอยู่ตรงนั้น ตี3 ที แล้วก็จะทีเดียวก็ได้แต่ต้องเบาๆ ตีแล้ว
นั่งคุยกับพี่ก่อนมาพี่เชียร์ปีนี้อายุ เท่าไหร่8 ขวบ8 ขวบนี่เกิดมากี่ปีแล้ว
8 ขวบก็หลายปีอยู่
อ้าว อายุเท่าไหร่8แล้วเกิดมากี่ปีแล้ว
ต้องไปถามยาย
ไม่ใช่8หรอ8 ขวบก็เกิดมา8 ปีไงใช่ปะ
ตั้งแต่ หนูอยู่อนุบาล1
เกิดตอนอนุบาล1เหรอ
ก็ เกิดตั้งแต่พูดง่ายๆเป็นทารก
ตอนนั้นกี่ปีแล้วล่ะ
ทารกหนูจำไม่ได้
แล้วคุณพ่อคุณแม่ล่ะ
แม่อยู่โคราชพ่ออยู่กรุงเทพ
พ่ออยู่กรุงเทพคุณแม่อยู่โคราชอ่ะเราอยู่กับยาย แล้วปิดเทอมทำอะไรบ้างครับ
ก็อยู่บ้านกับยาย
ช่วยยายทำงานไหม
บางทีก็ซักผ้าสองคนเลย
ซักผ้า ถูบ้าน ถูไหม
ถู พี่ชายเป็นคนถูหนูเป็นคน
กวาด
ใช้ผ้าถู บางทีก็จัดพวกโต๊ะจัด พวกโต๊ะกับข้าว
แล้วหนูของโปรดของหนูคืออะไรของอาหารนะ
ทุเรียน
ทุเรียน ชอบกินทุเรียนทำไมอ่ะ
อร่อย
อร่อย แล้วมีอะไรอีกนอกจากทุเรียน
ก็ทุเรียน
แล้วก็ทุเรียนแล้วนอกจากทุเรียนแล้วก็ทุเรียนแล้วมีอะไรอีก
ทุเรียน
ก็ทุเรียน <laughs> กินอย่างเดียวเลย
แต่เปลือกทุเรียนไม่เอานะเดี๋ยวทิ่มปาก
ถามสองคำถาม แล้วเดี๋ยวให้ไปเล่นละความสุขของพี่เชียร์ ทุกวันนี้คืออะไรครับ
เตะบอล
เตะบอลแล้วมีอะไรที่ทำให้พี่เชียร์มีความสุขมากกว่าเตะบอลอีกไหม
เตะบอล
เตะบอลอย่างเดียว แล้วความทุกข์อะครับ ไม่มีเลยไม่มีความทุกข์เลย
ไม่บอก
โอ้ความลับเยอะจังเลย พี่ชื่อพี่อะไรรู้ไหมเนี่ย
จำไม่ได้
พี่เปอร์
พี่เปอร์
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับพี่เชียร์
พี่เปอร์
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 พี่เชียร์พี่เชียร์
พี่เปอร์พี่เปอร์
<laughs>